เทศบาลนครเชียงรายปล่อยพันธุ์ปลาเนื่องในวันสิ่งแวดล้อมโลกฟื้นฟูระบบนิเวศหนองปึ๋ง เดินหน้าสร้างเมืองน่าอยู่อย่างยั่งยืน วันที่ 5 มิถุนายน 2568 พันจ่าเอกอัษฎาวิเศษวงศา ปลัดเทศบาลนครเชียงราย ปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีนครเชียงราย เป็นประธานปล่อยพันธุ์ปลาเพื่อฟื้นฟูระบบนิเวศ เนื่องในวันสิ่งแวดล้อมโลก ณ สวนสาธารณะหนองปึ๋ง โดยมีนายจตุรชัยจินตนาสิทธิคุณ รองปลัดเทศบาลนครเชียงราย ข้าราชการ เจ้าหน้าที่เทศบาล ประชาชนจากชุมชนหนองปึ๋ง ชุมชนหัวฝาย ชุมชนธารน้ำกร รวมทั้งนายณัฐรัตน์พรเดชอนันต์ ประมงจังหวัดเชียงรายเข้าร่วมกิจกรรม กิจกรรมครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อเสริมสร้างความสมดุลของธรรมชาติ และสร้างความตระหนักรู้ถึงคุณค่าของทรัพยากรน้ำ โดยเทศบาลนครเชียงรายยังได้เน้นย้ำเป้าหมายการพัฒนาพื้นที่สวนสาธารณะหนองปึ๋ง บนพื้นที่ 61 ไร่ จากอดีตหนองน้ำธรรมชาติ สู่สวนสาธารณะและปอดกลางเมือง เพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียว และเป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจออกกำลังกายสำหรับประชาชนทุกช่วงวัย ก้าวไกรนิวส์รายงาน